สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นการนำไพ่ยิปซีนะมาทำนายดวงชะตานะคะ ในช่วงที่ดาวใหญ่ทั้งสามดวงได้ทำการโคจรยกย้ายราศีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นนะคะ ดวงชะตาของคุณนะคะจะเป็นอย่างไร จักรวาลต้องการจะสื่อสารอะไรกับคุณให้ไพ่เป็นตัวบอกเล่าเรื่องราวนะสมัยขออนุญาตสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ที่หยิบยกคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเพราะว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่มีความสำคัญมากดาวใหญ่ยกย้ายอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะ เอาละค่ะในช่วงที่สมัยทำการสับไพ่ชาวลัคนาราศีพฤษภสามารถตั้งจิตอธิษฐานทำใจให้นิ่งนะคะ แล้วก็เพื่อให้ไพ่ที่สมัยหยิบออกมานั้นตรงกับความรู้สึกนึกคิดของคุณมากที่สุด ก็อธิษฐานได้เลยนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สองค่ะ สาม สี่ ใบที่ห้าค่ะ ใบที่หก เจ็ดนะคะ โอ้ขออภัยค่ะ ใบที่แปดนะคะ ใบที่เก้า และใบสุดท้ายนะคะ ใบที่สิบค่ะ เปิดไพ่ เอ่อ ขออภัยนะคะ หยิบไพ่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ว่าคุณจะได้ไพ่อะไรบ้าง ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ คือไพ่ Strength ค่ะ โอ้ ได้ไพ่ใหญ่มาเลยนะคะ แปดดาบค่ะ สี่เหรียญค่ะ The Fool The Hierophant นะคะ Queen's Cup นะคะ ราชินีถ้วย เก้าไม้ค่ะ หกเหรียญค่ะ The Sun ห้าดาบค่ะ เปิดไพ่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า สมัยขอซูมมาที่ไพ่นะคะ เพื่อให้คุณได้มองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เรามาดูที่ เอ่อเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ เรื่องการงานค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ดวงชะตาด้านการงานของคุณจะเป็นอย่างไร เราจะมองที่ไพ่ Strength นะคะ แล้วก็มีไพ่แปด เอ่อ แปดดาบขึ้นมาด้วย มีไพ่เก้าไม้ขึ้นมาด้วยนะคะ งานที่ชาวลัคนาราศีพฤษภทำอยู่ในปัจจุบันนี้ คุณอาจจะเจอกับสภาวะของความกดดันแน่นอนนะคะ ไพ่แปดดาบขึ้นมามันมีเรื่องเครียด มีความกดดันอะไรบางอย่าง หรือคุณรู้สึกว่าถูกจำกัด อยู่ในสถานการณ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภไม่สามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่อ่ะ มันเหมือนมีข้อจำกัด หรือมีพันธสัญญา มีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่เบรกคุณไว้อ่ะ หรืออาจจะเป็นเพราะคุณเกรงใจใครบางคนจนทำให้คุณไม่สามารถที่จะแสดงแสดงศักยภาพของคุณออกมาได้อย่างเต็มที่ก็ได้นะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง แต่ไพ่ Strength นะคะที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่ความหมายดีนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภสามารถยืนหยัดได้ แม้คุณจะมีสภาวะของความอึดอัด แม้คุณจะมีสภาวะของความทุกข์ใจ หรือแม้คุณจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้าในการทำงานก็ตาม แต่คุณยังยืนหยัดได้ แล้วคุณก็มองว่าคุณยังสามารถควบคุมอะไรบางอย่างได้อยู่ มันไม่ถึงขั้นว่าคุณจะถูกจำกัดไปซะทุกอย่าง สิ่งที่จักรวาลต้องการจะสื่อสารกับชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือ ในช่วงนี้เนี่ยคุณต้องพยายามคุยกับตัวเองให้เยอะๆนะ ว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร คุณต้องการให้คนอื่นมาช่วย support คุณหรือเปล่า หรือคุณต้องการให้งานมันสำเร็จลุล่วง คุณต้องการอะไร คุณต้องการกำลังใจหรือเปล่า หรือว่าคุณต้องการที่จะหลุดออกจากนอกกรอบเดิมๆที่คุณเป็นอยู่หรือเปล่า บางทีชาวลัคนาราศีพฤษภก็ตอบไม่ถูกค่ะ เพราะมันอึดอัด มันสับสนอยู่ภายในใจมันหลายอย่างซะเหลือเกินนะคะ ความเครียดความกังวลมันเกิดขึ้นเนี่ยมันรุมเร้าคุณมากๆเลย บางทีคุณก็ไม่พอใจ คุณอยากจะย้ายงาน บางทีคุณก็แค่อยากทำงานอยู่ที่เดิม แต่อยากให้คน support คุณมากกว่านี้ หรือในบางช่วงบางจังหวะนะคะ คุณก็รู้สึกว่าทำไมงานมันหนักจังเลย มีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระไปบ้างได้ไหม ความรู้สึกนี้มันก็มีเกณฑ์เกิดขึ้น ดังนั้น สิ่งที่จักรวาลต้องการจะสื่อสารกับชาวลัคนาราศีพฤษภคือถามใจตัวเองให้มากๆ คุยกับตัวเองให้เยอะๆ ว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรในเรื่องของการทำงานนะคะโดยภาพรวมงานยังไปได้ดีนะ คุณยังสามารถจัดการอะไรบางอย่างได้ และสิ่งที่คุณจัดการและควบคุมได้ คุณก็ยังทำมันได้ดี คุณมีความอดทนค่ะ คุณประนีประนอมค่ะ คุณค่อยเป็นค่อยไปค่ะ และคุณรอคอยเป็นค่ะ แต่ในบางครั้งนะคะ ความอึดอัดความกังวลที่คุณแบกรับอยู่ มันอาจจะมีขีดจำกัด ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะระเบิดออกมาเมื่อไหร่นะคะ นี่ก็คือในด้านการงานสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ต่อมาเรามาดูที่ด้านการเงินการทองกันบ้างนะคะ ในด้านการเงินนะ คุณมีไพ่เหรียญนะ นั่นก็คือเอ่อไพ่หกเหรียญหรือสี่เหรียญนะคะ เกิดขึ้นนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะระมัดระวังในการใช้เงิน นะในช่วงนี้เนี่ยคุณพยายามเก็บเงินมากเลยอ่ะคุณไม่อยากจะจ่ายคุณไม่อยากจะให้การเงินของคุณมันหลุดรั่วออกไปไหน นะครับอาจจะเป็นเพราะคุณมีความกังวลเรื่องเงินอยู่แล้วเป็นทุนเดิมหรือบางทีมันอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างหรือเป้าหมายอะไรบางอย่างที่คุณรู้ว่าคุณจะต้องใช้เงินไปกับสิ่งนี้คุณก็เลยพยายามเก็บเงินมากเลยในช่วงนี้ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภคะในไพ่มันก็ขึ้นหกเหรียญขึ้นมา มันบ่งบอกว่าจะมีผู้ใหญ่นะคะหรือคนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือคุณหรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับเงินสนับสนุนมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างได้รับเงินพิเศษก็ได้ นะคะหรืออาจจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณก็ได้ในไพ่ใบนี้คุณอาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้ที่เป็นฝ่ายรับนะคะคือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เขายื่นมือมาช่วยเหลือคุณหรือคุณอาจจะได้เงินพิเศษพิเศษเงินฟลุกฟลุกก็ได้นะไพ่ใบนี้มันไม่ได้หมายความว่าขอทานนะหลายๆคนชอบคิดแบบนั้นนะคะหมายความว่าคุณได้รับโอกาส หรือถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นคนที่ใส่ชุดแดงเนี่ยก็หมายความว่าคุณกำลังให้โอกาสหรือกำลังมีความสามารถในการยื่นมือเพื่อที่จะช่วยเหลือใครบางคนทางด้านการเงินมันเป็นในมุมนี้ก็ได้นะคะ สิ่งที่จักรวาลต้องการจะสื่อสารกับชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นก็คือชาวพฤษภคะอย่ากังวลกับการเสียเงินมากจนเกินไปในช่วงนี้คือคือคุณค่อนข้างที่จะเคี่ยวอะประมาณนั้นนะคุณไม่กล้าใช้จ่ายอะเพราะฉะนั้นจักรวาลก็บอกว่าเอออย่ากังวลใจเย็นๆนะคะอย่าไปคิดมากเดี๋ยวพอคุณจ่ายไปกับเรื่องที่จำเป็นเดี๋ยวสักพักคุณก็หามาได้คืนนะคะแต่มันไม่ได้บอกว่าให้คุณใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เรามาดูในด้านความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภคุณได้ไพ่ราชินีถ้วยนะคะแล้วคุณก็มีไพ่เดอะฟูขึ้นมาด้วยมันเป็นตัวบ่งบอกถึงความอิสระหัวใจของชาวลัคนาราศีพฤษภจะเต็มไปด้วยความอ่อนไหวอ่อนโยนนะคะคุณมีความปรารถนาที่อยากจะดูแลใครอย่างใกล้ชิดคุณมีความรักให้กับใครบางคนและในช่วงนี้เนี่ยนะคะการการที่ไพ่เดอะฟูเกิดขึ้นเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจอ่ะคุณพร้อมที่จะมีคู่อ่ะแม้ว่าหัวใจของคุณเคยผ่านเรื่องราวอะไรมาก็ตามแต่คุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเองเลยนี่ถือว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกมากๆนะใครที่ยังโสดอยู่จะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาจีบเข้ามาชอบหรือมีคนที่มีบุคลิกร่าเริงสดใสเข้ามาจีบเข้ามาชอบนะคะจนทำให้คุณรู้สึกใจชื้นใจฟูแล้วคุณก็มองว่าคุณลองเสี่ยงคบกับเขาดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นความรักที่ตื่นเต้นมันเป็นเรื่องราวที่เข้ามาเอ่อฮีลใจคุณได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครก็ตามที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณและคู่ต้องการอิสระ นะคะคือคุณอาจจะต้องการเวลาที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นก็ได้หรือแฟนของคุณต้องการเวลาที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นก็ได้ก็ลองปรับปรับลองปรับกันดูลองคุยกันดูนะคะไม่ได้หมายความว่าคุณทะเลาะหรือมีปัญหานะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวที่มากขึ้นกว่านี้นะคะ บรรยากาศในช่วงนี้มันอาจจะดูมืดๆหน่อยนะ เพราะว่าฝนกำลังจะตกนะคะ สมัยก็พยายามที่จะเร่งดูให้เสร็จเนาะ ในด้านสุขภาพกันบ้างนะคะสำหรับชาวพฤษภนะ คุณมีไพ่เก้าไม้เกิดขึ้น แล้วก็มีไพ่ห้าดาบเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ห้าดาบเนี่ยมันบ่งบอกว่า อืม ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า เหนื่อยใจ มีอาการอ่อนเพลียเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ทราบสาเหตุ อาจจะมาจากการทำงานหนักหักโหมงานหนัก หรือบางทีมันอาจจะมาจากความกดดันภายในใจก็ได้ หรือบางทีคุณอาจจะมีปากเสียงทะเลาะกับใครจน จนคุณไม่ไหวแล้วอะอืม ทะเลาะมาก เครียดมาก กังวลมาก อย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะ สิ่งที่จักรวาลต้องการจะสื่อสารกับชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือพยายามปล่อยวาง อย่าให้ความเครียดมันมีความสะสมมากจนเกินไป ต้องหาเวลาพักกายพักใจบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะไพ่ที่ให้ความหมายบวกมากที่สุดเลยนะ ในบรรดาสิบไพ่คือไพ่เดอะซัน ไพ่ใบนี้นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์แห่งความสนุก ความสุข ความสำเร็จ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับการเปิดรับสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต ชาวลัคนาราศีพฤษภคะพยายามสร้างพลังงานบวกให้กับตัวคุณเองนะ อย่าหดหู่ใจ อย่าท้อแท้ใจมากจนเกินไป อย่าตัดพ้อ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนไพ่ใบนี้ คุณจะกลับมามีความสุข คุณจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามยิ้มเข้าไว้นะ ไม่ว่าคุณจะจัดการเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องส่วนตัว เรื่องความรักความสัมพันธ์ พยายามยิ้มเข้าไว้ สุดท้ายความสำเร็จจะบังเกิดเกาะต่อตัวคุณนะคะ ขอให้เชื่อว่าตัวเองเนี่ยคู่ควรกับความสำเร็จ จักรวาลกำลังจะสื่อสารกับคุณแบบนี้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับความสำเร็จนั้น ความสำเร็จนั้นก็จะมาอยู่กับคุณนะคะ ในแง่มุมของการงานนะ ถ้าจะสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง คุณยังมีความอึดอัดอยู่บ้าง แต่อย่างไรก็ตามคุณสามารถ control และจัดการบางเรื่องบางราวได้ดีอยู่ค่ะ ในด้านการเงินนะคะ คุณเก็บเงินค่อนข้างเยอะอ่ะ ไม่ค่อยกล้าใช้จ่ายเงินไปไหน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษ ได้เงินโบนัส ได้กำไรกำไรอะไรจากบางอย่าง แต่จักรวาลก็บอกว่าให้คุณอย่าเคร่งเครียดมากจนเกินไปในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีโอกาสที่จะมีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ หรือใครที่มีคู่ต่างฝ่ายต่างต้องการอิสระ พยายามคุยกันให้ดีตกลงกันให้ดีนะคะ รู้จักพักร่างกายบ้างนะ ถ้าเป็นในแง่มุมของสุขภาพนะคะ อย่าฝืนร่างกายมากจนเกินไปค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะนำพาตัวคุณให้หลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากปัญหา และสุดท้ายคุณจะประสบผลสำเร็จ อย่างที่ไพ่เดอะซันได้เปิดออกมาในวันนี้นะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะ อาจจะมีเสียงฝนรบกวนนะคะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆค่ะ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากไพ่ทุกใบ เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ